สวัสดีตอนเช้าๆครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าหมู่บ้านเราเนาะตอนเช้าๆ ฝูงควายก็กำลังเดินออกหากินตอนเช้าเนาะ หน้าหมู่บ้านเพื่อน เยอะมากเลยวันนี้ ตอนเช้าๆเนาะ วันนี้เป็นเช้าของวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เราก็มาเก็บบรรยากาศตรงหน้าหมู่บ้าน ให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะตอนเช้าๆ เราตื่นเร็วมากเลยวันนี้เพื่อน ตื่นเร็วเป็นพิเศษเลยวันนี้ ตื่นมา ให้ทันฝูงควายฝูงนี้เนาะเพื่อนตอนเช้าๆ บรรยากาศดีมากเลยตอนเช้าๆวิวสวย อากาศดีด้วยตรงนี้ ติดๆกับทุ่งนาเลยเนาะบ้านเราติดๆกับทุ่งนาเพื่อน โอ้รถใครวิ่งไปเร็วจัง นี่ ฝูงควายก็เดินหากินตามธรรมชาติเพื่อนในทุ่งนาเนาะ ใกล้ๆหมู่บ้านก็จะมีหญ้าบ้างเนาะ ดีกว่าเดินไปไกล ไม่มีหญ้าเพื่อนตรงไกลๆ แถวนี้ก็ไม่ได้ไถนาเนาะหญ้ายังมีอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆ พอให้เขาหากินได้บ้างนิดๆหน่อยๆเนาะตอนเย็น ตอนเช้าก็ปล่อยไปตอนเย็นก็กลับมาหากินตรงนี้เหมือนเดิมเนาะ จนกว่า ถึงเวลาเข้าคอกเพื่อน เขาก็มากินตรงนี้แหละตอนเย็นกินตรงนี้เหมือนกันเนาะ ตรงหน้าหมู่บ้าน ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้าเพื่อนๆ หกโมงเช้าเนาะ ของวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เพื่อน มาเก็บบรรยากาศตรงหน้าหมู่บ้านให้เพื่อนได้ชมตอนเช้าๆ บรรยากาศดีมากตรงนี้เนาะเป็นบ้านนอกจริงๆเพื่อน ออกมาจากบ้านก็มองเห็นทุ่งนาเลยเนาะ เห็นฝูงควายกำลังเดินกินหญ้าเลยตรงนี้ ไม่ต้องไปไหนไกลนะเพื่อนตอนเช้าถ้าเรารีบตื่นนิดหนึ่งเนาะ ก็จะมาทันตรงนี้เนาะ ตื่นเช้านิดหนึ่งออกเดินมาประมาณไม่กี่เมตรก็ถึงแล้วเพื่อน อยู่ตรงหน้าหมู่บ้านเลยนะตรงนี้ ฝั่งตะวันออกของหมู่บ้าน ก็จะเป็นทุ่งนาหมดเลยมองไปทางไหนก็เป็นทุ่งนาหมดเนาะ โอ้ควายเข้าไปทำอะไรตรงนั้นไปกินหญ้าบ่ อ๋อมีหญ้าอยู่ขึ้นอยู่ตรงนั้นจะเปียกนิดหนึ่งเนาะ ตรงนั้นจะมีร่องน้ำเนาะจะมีหญ้าขึ้นมาเพื่อน จะเปียกๆนิดหนึ่งหญ้าก็เลยขึ้นเยอะควายก็ไปกินหญ้าตรงนั้นเนาะ อืม นี่ฝูงหนึ่งก็อยู่ในทุ่งนาเนาะ ก็รถวิ่งมาอีก <laughs> เราต้องถอยก่อนเพื่อนรถมาเนาะ เรายืนกลางถนนตอนนี้ ต้องถอยนิดนึงให้รถไปก่อน อันนี้มายืนชมบรรยากาศตรงหน้าหมู่บ้านเฉยๆเนาะเพื่อน ยืนรับลมเย็นๆเนาะตรงนี้ ตอนเช้าๆอากาศดีเพื่อน แถวบ้านนอกเราอากาศบริสุทธิ์เนาะ โอ้มองไปทุ่งนาเป็นสีทองแต่ไม่ใช่รวงข้าวเด้อเพื่อนเป็นหญ้าที่แห้งหมดแล้ว <laughs> หญ้าแห้ง กลายเป็นสีทองแล้วตอนนี้ หากินไป <laughs> พากันหากินไปตรงนั้นแหละ ตัวเล็กก็มีตัวใหญ่ก็มีเนาะ โอ้ตัวเล็กหากินหญ้า ตรงหน้าบ้านเนาะตรงนั้น ทุกวันนี้มีบ้านที่ทำใหม่เยอะเพื่อนแต่ก่อนแถวนี้ยังไม่มีบ้านแบบนี้เรายังไม่มีรั้ว ทุกวันนี้เป็นรั้วหมดเลยเป็นบ้านใหม่ กำลังทำบ้านใหม่ๆอีกก็มีเนาะแถวนี้ ออกมาอยู่ริมทุ่งนาหมดแล้วตอนนี้ ออกมาตามกันเรื่อยๆอีกคนหนึ่งออกมาปลูกบ้านข้างนอก อีกคนหนึ่งก็อยากออกมาอยู่ข้างนอกบ้างนะเพื่อนเพราะว่าบรรยากาศดีเนาะแถวแถวทุ่งนา อาจจะมีเสียงหมาเห่าบ้างเพื่อนตอนเช้า เพราะว่าอยู่ติดติดกับหมู่บ้านเนาะ ก็เลยมีเสียง ดังมาจากหมู่บ้านเนาะ เป็นธรรมชาติเนาะที่มีเสียงเข้ามาบ้างเป็นธรรมชาติ อยู่ติดกับบ้านก็จะเป็นแบบนี้แหละเพื่อน ถ้าเราไปถ่ายไกลกว่าวันนี้ประมาณสามกิโลเหมือนเราไปถ่ายทุกวันก็ จะไม่มีเสียงรบกวนมากเนาะเพื่อน อันนี้เราเดินมาจากบ้านเนาะใกล้ๆ ก็เลยมีเสียงออกจากหมู่บ้านนิดนึง ทุ่งนาตรงนี้ก็จะอยู่ติดๆกับหมู่บ้านก็เลยมีเสียงออกมา กินหญ้าตรงนั้นแหละ ไม่ต้องรีบไปไหนหรอก กินหญ้าตรงนั้นก่อน เสียงอาจจะเบาบ้างเด้อเพื่อนบางครั้งเนาะ บางคลิปเสียงเบาเนาะ เป็นที่โทรศัพท์เด้อเพื่อน รถก็ไปมาไปมาตรงนี้คันเดียว <laughs> ไปกลับรถหรือเปล่า น่าจะไปกลับรถตรงขนาด วันนี้ตื่นแต่เช้าเนาะเพื่อน เราจะถ่ายคลิปแต่เช้าให้ทันเนาะ ปกติเราตื่นมาไม่ทันสักทีเนาะ แต่วันนี้เราพยายามตื่นให้ทันเพื่อน ยังไงก็ต้องตื่นให้ทันวันนี้ เราตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนเย็นแล้ว ว่าจะต้องตื่นมาให้ทันฝูงวัวฝูงนี้เนาะ ก็ไม่ใช่ฝูงวัวฝูงควายเนาะเพื่อน พูดผิดอีกแล้ว ฝูงวัวไม่ใช่อยู่ตรงนี้ ฝูงวัวอยู่ที่ทุ่งนาไกลกว่านี้อีก อืม นี่เป็นฝูงควายเนาะ ให้เพื่อนๆชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆก่อนเดี๋ยว เราต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเพื่อนๆ ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยตอนนี้ ไม่รู้ได้อะไรกินนะวันนี้ <laughs> ไปหาอะไรกินก่อนเนาะ หาทำกับข้าวก่อนเพื่อนๆ